ค่ะ ส่วนต่อไป ข้อสอบในเรื่องของการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ข้อสอบใน part นี้จะออกเป็นบทความลูก ข้อสอบจะออกเป็นบทอะไรนะลูก บทความเริ่มดูเลย เริ่มดูเลย มองจ้ะ ขีดก่อน ขีดก่อนนะลูก 1 2 3 การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ข้อสอบจะออกมาเป็นเหตุการณ์ลูก 1 เหตุการณ์ โดยจะมีคำตอบ ให้กับนักเรียน 4 ตัวเลือก แบ่งการตอบเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกลูกเรียกว่าตอบหลายคำตอบ โอเคไหมคะ ในข้อสอบหลาย ๆคำตอบนี้นักเรียนจะต้องรู้ว่าจะมีการเรียงลำดับเนาะนั่นก็คือตั้งแต่ คำตอบลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 4 ในแต่ละตัวเลือก จะมีการตัดสินใจได้หลากหลายมาก ในแต่ละบทความจะมีการตัดสินใจได้หลากหลายมาก คะแนน มาดูเลย ตัวอย่าง นะลูก นี่ เคยอธิบายไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานักเรียนจะทราบอยู่แล้วว่าถ้าข้อถูก เช่นกอไก่กับคอควายถูกต้อง นักเรียนต้องฝน ถ้านักเรียนฝนคำตอบ นักเรียนจะได้ข้อละ 0.25 กอไก่คอควายถูกได้ 0.25 ขอไข่งองูผิด นักเรียนไม่ฝน นักเรียนก็จะได้ 0.25 ดังนั้นตัวเลือกทั้ง 4 ตัวเลือกคะแนนก็จะเต็ม 1 คะแนน โอเคไหมคะ ส่วนตัวเลือกที่ผิด เช่น ขอไข่ผิด แต่นักเรียนดันตอบ ตัวเลือกนั้นนักเรียนก็จะได้แค่ 0 โอเคไหมคะ ผ่าน งองูเห็นไหม ผิด นักเรียนดันฝน นักเรียนก็จะได้ตัวเลือกนั้น 0 คะแนน โอเคเนาะผ่าน แต่ถ้านักเรียนไม่ทำเลย ข้อสอบบอกว่านักเรียนไม่ตอบเลย 0 แต้มเหมือนกันนะ อย่ามาหวังรอคะแนนแบบข้อที่ไม่ได้เลือกฉันต้องได้คะแนนสิ ไม่ได้ค่ะ จบ